เท้าชิด มือพนม ก้มศีรษะ สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆก็มาพบกับกิจกรรมเคลื่อนไหวและท่าทางประกอบเพลงนะคะ วันนี้คุณครูมีเพลงมาฝากหนึ่งเพลงค่ะ คือเพลงหนูน้อยมารยาทดีค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเรามาเต้นพร้อมกันเลยค่ะ
กิริยาสุภาพอ่อนหวานใช้เรียกขานเด็กๆที่ดี วาจาไพเราะสวัสดี ทุกครั้งที่มีโอกาสทักทายเด็กชายลงท้ายด้วยครับ เด็กหญิงก็รับตอบว่าค่ะได้ ไม่พูดเสียงดังเกินไป ไม่พูดเสียงดังเกินไป แล้วรู้จักใช้คำว่าขอบคุณ ขอโทษให้เป็นนิสัย หากทำให้ใครเดือดร้อนเคืองคุณ สัมมาคารวะรู้คุณ ผู้ใหญ่ใจบุญเห็นแล้วเมตตา กิริยาสุภาพอ่อนหวานใช้เรียกขานเด็กๆที่ดี วาจาไพเราะสวัสดี ทุกครั้งที่มีโอกาสทักทายเด็กชายลงท้ายด้วยครับ เด็กหญิงก็รับตอบว่าค่ะได้ ไม่พูดเสียงดังเกินไป ไม่พูดเสียงดังเกินไป แล้วรู้จักใช้คำว่าขอบคุณ ขอโทษให้เป็นนิสัย หากทำให้ใครเดือดร้อนเคืองคุณ สัมมาคารวะรู้คุณ ผู้ใหญ่ใจบุญเห็นแล้วเมตตา
เด็กๆคะเมื่อกี้เราได้ชมคลิปกันไปแล้วใช่ไหมคะกับกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะ เด็กๆคงสนุกแล้วนะคะ กิจกรรมในวันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเท้าชิด
มือพนม
มือพนม
ก้มศีรษะ
ก้มศีรษะ
ขอบคุณค่ะเด็กๆบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ เด็กๆบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ